นกพญาปากกว้างสีดำ
In English dusky broadbill.
เป็นพญาปากกว้างที่ขนาดใหญ่ที่สุดที่พบได้ในประเทศไทย มีลักษณะเด่นคือ ขนลำตัวมีสีดำ คอถึงอกตอนบนมีสีขาวแกมเหลือง ปากขนาดใหญ่และกว้าง สีชมพูแดงเข้ม ส่วนปลายจะมีสีคล้ำ หนังรอบตามีสีชมพูคล้ำ ส่วนหลังมีแถบสีส้ม ปกติจะถูกบังด้วยปีก ส่วนปีกมีแถบสีขาวจะเห็นชัดเมื่อบิน ส่วนปลายหางมีจุดขาวเล็กๆ ลักษณะของนกวัยอ่อน ปากและหนังรอบตาจะเป็นสีเนื้อหรือสีชมพูซีดๆ ขนลำตัวสีน้ำตาล แกมดำ คอมีสีน้ำตาลอ่อน รังของนกพญาปากกว้างสีดำ จะเป็นรูปกระเปาะขนาดใหญ่ แขวนตามกิ่งไม้หรือเถาวัลย์ขนาดใหญ่ รังมักทำมาจากหญ้ายาวใบไม้ ดอกหญ้าเถาวัลย์กิ่งไม้แห้ง นำมาพันสานกัน รังของนกพญาปากกว้างสีดำ จะมีขนาดใหญ่กว่ารังของนกพญาปากกว้างชนิดอื่นๆมาก นกพญาปากกว้างสีดำ เป็นนกประจำถิ่น จึงสามารถพบได้บ่อยในบางพื้นที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ